มาเป็นพุทธทาสกันเถิด พุทธทาสแปลว่าผู้รับใช้พระพุทธองค์อย่างถวายชีวิต ในฐานะเป็นหนี้ในพระมหากรุณาธิคุณด้วย เพราะความกตัญญูด้วย และเพราะเห็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ด้วย จึงสมัครมอบกายถวายชีวิตหมดสิ้นทุกประการ เพื่อรับใช้พระพุทธองค์ เพื่อกระทำสิ่งที่เชื่อว่าเป็นพระพุทธประสงค์ พระพุทธองค์ไหน ตอบอย่างภาษาคน ก็พระพุทธองค์ที่เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ ที่ทรงอุบัติขึ้นในโลก ตรัสรู้แล้วสั่งสอนสัตว์ จนตลอดพระชนมายุ เมื่อสองพันกว่าปีมาแล้ว แต่ถ้าตอบอย่างภาษาธรรมก็ได้แก่พระพุทธองค์ ดังที่ตรัสไว้ในข้อความที่มีอยู่ว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรม อันเป็นพระพุทธองค์ ซึ่งจะยังทรงอยู่ตลอดกาลนิรันดร และมีได้ในบุคคลทุกคนที่เห็นธรรม สิ่งนั้นคือสติปัญญาที่ดับทุกข์ได้ ตามหลักที่ตรัสไว้ว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นธรรม ถ้าถือตามหลักนี้ ก็คือรับใช้สติปัญญาของตนเองที่เห็นธรรม จนดับทุกข์ของตนได้แล้ว ช่วยเหลือผู้อื่นให้ดับทุกข์ได้ด้วย และมีผลแก่ชาวโลกด้วย ตรงตามพระพุทธประสงค์ ถือเอากิจกรรมนี้เป็นหน้าที่ ที่ต้องทำอย่างสุดชีวิตจิตใจ รับใช้กันอย่างไร รับใช้ด้วยการกระทำให้เกิดความถูกต้อง ทั้งในส่วนปริยัติและปฏิบัติ ให้เกิดผลเป็นปฏิเวธที่แท้จริง ให้เพื่อนมนุษย์รู้ธรรมะ มีธรรมะ ใช้ธรรมะ ได้รับผลจากธรรมะ มีชีวิตที่เยือกเย็นเป็นนิพพานกันที่นี่และเดี๋ยวนี้ ตามสัดส่วนแห่งชีวิต สติปัญญาความสามารถแห่งตนแห่งตน ทำให้สติปัญญาชนิดนี้ ปรากฏแพร่หลายไปทั่วโลกและทุกโลก ทุกโลกในที่นี้หมายถึงทุกชนิดแห่งบุคคล ที่หลงใหลในกาม ในรูป หรือวัตถุ และในอรูปคือสิ่งที่ไม่มีรูป เช่นอำนาจวาสนาบารมี หรือแม้แต่ในบุญกุศล อีกอย่างหนึ่งก็พูดว่าทั้งเทวดาและมนุษย์ มนุษย์คือผู้ที่ต้องอยู่กับเหงื่อ เทวดาคือพวกที่ไม่รู้จักเหงื่อนั่นเอง โลกในภาษาคนคือโลกพิภพที่อยู่นอกตัวคนดังที่เห็นเห็นกันอยู่ ส่วนโลกในภาษาธรรมนั้นเป็นโลกในตัวคน ได้แก่ภูมิแห่งจิตที่แตกต่างกัน ตามภูมิตามขั้นธรรมะ ต้องครอบงำทั่วทั้งโลกและทุกโลกจริงๆอย่างแพร่หลาย แพร่หลายทั่วโลกอย่างไร คือทำให้กลายเป็นสิ่งที่มีในชีวิตประจำวัน ของมหาชนทุกชั้นทุกคน มีสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิขันติ ในการทำหน้าที่ของตนทุกกาลและเทศะ คือทุกวินาทีและทุกกระเบียดนิ้ว ทุกคนทำหน้าที่อย่างสนุกสนานมีความพอใจและความสุขจากความพอใจตลอดกาลเวลาที่ทำงาน ไม่ใช่เมื่อรับผลงานไปประกอบกิจกรรมอบายมุขทั้งหลาย มีความถูกต้องตลอดทั้งวัน ค่ำลงนึกดูแล้วยกมือไหว้ตัวเองได้ เป็นสวรรค์ที่แท้จริงที่นี่และเดี๋ยวนี้ ไม่มีใครว่างงานเพราะเห็นหน้าที่การงานทุกชนิดว่านั่นแหละคือตัวธรรมะ ที่เขารู้จักกันมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาล